ศพเกลื่อนเมืองหลังจากน้ำลดเบื้องต้นเนี่ยเขาประเมินว่าน่าจะถึงสามร้อยศพเลยเหรอครับ
ครับตอนนี้ครับมีการพบศพแล้วประมาณสามร้อยศพนะครับนะฮะครับวันนี้ครับพบเพิ่มขึ้นมารวมทั้งหมดทั้งที่พบแล้วอะครับประมาณสามร้อยศพแล้วครับนะเพียงแต่ว่าหน่วยงานราชการนะครับยังไม่ได้มีการแจ้งอย่างเป็นทางการแต่หน่วยงานที่ลงไปเก็บกู้อะครับอ่าตอนนี้เขาโพสต์ขอผ้าขาวห่อศพและก็ขอถุงซิปนะครับสำหรับใส่ศพครับเพราะเขาไม่มีผ้าขาวและไม่มีอุปกรณ์ในการห่อศพแล้วนะครับ
ครับ อืม
ศพที่เขาไปเจอครับก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลที่ศูนย์เก็บศพครับจะต้องมีการใช้ผ้าขาวห่อมาก่อนนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ มีการประเมินว่านะครับศพที่ยังหาไม่พบและก็กว่าจะหาพบทั้งหมดทั้งสูญหายนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ศพครับ
อืม
นะฮะตอนนี้ครับในพื้นที่เขตแปด ปริมาณน้ำนะครับยังสูงตั้งแต่ระดับเอวจนถึงระดับอกของผู้ใหญ่นะครับ ชาวบ้านเนี่ยครับยังไม่สามารถออกมาได้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำเจ้าหน้าที่ตชดและหน่วยซีลรวมทั้งหน่วยกู้ภัยของเอกชนนะครับ ต้องนำเอาอาหารไปมอบให้กับผู้ที่ยังไม่ยอมออกจากบ้านนะครับเพราะเห็นว่าน้ำเริ่มลดลงก็เลยไม่กล้าออกจากบ้านเพราะเกรงว่าทรัพย์สินจะถูกขโมยครับเนื่องจากในสองวันที่ผ่านมาครับผู้ที่อพยพออกมารวมทั้งร้านค้าต่างๆในพื้นที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ มีคนเข้าไปรื้อค้นเข้าของเข้าไปลักขโมยและเข้าไปทุบนะครับเอาเข้าของไปเป็นจำนวนมากแล้วก็ทำให้คนส่วนหนึ่งนะครับที่คิดว่าน้ำเริ่มลดแล้วนะครับเพียงแต่ขาดข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มนะครับไม่ยอมที่จะออกมาจากบ้านนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องส่งอาหารน้ำและยาพร้อมทั้งสิ่งจำเป็นต่างๆให้กับคนที่ยังติดอยู่ในบ้านครับพร้อมทั้งทำหน้าที่ตรวจสอบบ้านที่มีคนตายในการที่จะต้องเก็บศพออกมาครับน้องเก่งน้องสตังขณะนี้ครับรพมอซึ่งเป็นศูนย์รับศพของคนตายนะครับ
อืม ครับ
ห้องเย็นเขาสามารถเก็บศพได้แค่หนึ่งร้อยศพครับตอนนี้ศพที่เหลือครับต้องลำเลียงใส่รถห้องเย็นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้จัดหามาให้ครับเพราะจะต้องรอการชันสูตรและรอการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลก่อนที่จะมอบให้กับญาติญาติครับส่วนญาติของผู้ตายที่รู้ว่า คนตายคือญาติของตนเองตอนนี้ก็ไปรอที่จะขอรับมอบศพไปบำเพ็ญการกุศลอยู่ที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่เหมือนกันครับน้องเก่ง
อืม
นี่ก็คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับในเขตแปดนะครับตอนนี้ศพยังเกลื่อนครับทั้งติดอยู่ในบ้านและทั้งที่ลอยมากับน้ำกู้ภัยก็มีหน้าที่ในการที่จะเก็บศพเหล่านี้ครับเพื่อที่จะส่งมายังรพมอครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับอ่ะอันนี้ประเด็นแรกนะเกี่ยวกับเรื่องศพเบื้องต้นตอนนี้พี่ชยง ได้รับแจ้งแล้วสามร้อยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะถึงพันกระบวนการหลังจากนี้เดี๋ยวน่าจะต้องมีการชันสูตรเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะจ่ายศพละสองล้านใช่ไหมครับพี่ชยง
ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะจ่ายให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากการประสบอุทกภัยครับศพละสองล้านบาทครับ
อ่ะ อันนี้จบเดี๋ยวรอตัวเลขอย่างเป็นทางการคราวนี้พี่ชยงพูดถึงเขตแปดที่ น้ำลดแล้วแต่ว่าก็ยังมีคนติดอยู่ข้างในนะครับพี่ชยงขอให้อธิบายหน่อยเขตแปดมันมีอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่าเห็นวันก่อนเนี่ยมีการยิงกู้ภัยด้วยครับ
ครับเขตแปดนะครับเป็นเขตที่เรียกตามเขตโทรศัพท์ในอดีตครับในอดีตนะครับโทรศัพท์เขตแปดนะครับตั้งอยู่ตรงนั้นก็เลยเรียกตรงนั้นว่าเขตแปดแต่จริงๆนะครับถ้าพูดถึงการปกครองการแบ่งการเลือกตั้งของเทศบาลนครหาดใหญ่ครับตรงนั้นคือเขตเลือกตั้งที่สี่ครับ ไม่ใช่เขตแปดนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยเขตแปดเนี่ยครับก็คือที่ตั้งองค์การโทรศัพท์แปดในอดีตที่เรียกติดกันมานะครับบางส่วนก็เรียกตรงนั้นว่าสะพานดำนะครับเพราะมันจะมีสะพานรถไฟอยู่นะครับบริเวณนั้นที่เรียกว่าสะพานดำเขตแปดเป็นพื้นที่ที่ยาวออกไปถึงรอบนอกติดกับอำเภอบางกล่ำครับนะครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ซึ่งนะครับ
อืม
เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับติดกับแม่น้ำติดกับคลองอุตภเปานะครับเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายนะครับและเขตแปดนะครับเป็นเขตที่มีชุมชนแออัดค่อนข้างเยอะครับมีบุคคลจากต่างจังหวัดจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จากจังหวัดพัทลุงและอื่นๆเข้ามาอาศัยอยู่มีสลัมด้วยมีบ้านพักมีอาคารเป็นแหล่งที่มีการ
ค่ะ
สั่งสมเรื่องอาชญากรรมค่อนข้างมากครับเป็นแหล่งที่ตำรวจรู้ดีว่าเป็นชุมชนที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับมีปัญหาเรื่องของการค้าสินค้าเถื่อนและก็เป็นย่านบันเทิงนะครับที่ ขึ้นชื่อของอำเภอหาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับจะมีขาใหญ่จะมีผู้มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะครับในการที่จะควบคุมพื้นที่ในโซนต่างๆนะครับอย่างเช่นกรณีที่มีการยิงเรือของ กู้ภัยของเอกชนนะครับ
ค่ะ
ที่เข้าไปช่วยเหลือ สามสี่ เคส ห้า เคสที่เกิดขึ้นนะครับบางรายถูกยิงถึง ยี่สิบ นัดครับจากการสอบสวนเบื้องหลังพบว่านะครับเป็นการกระทำของขาใหญ่ในพื้นที่ครับ
อืม
ที่ไม่ต้องการให้เรือกู้ภัยจากต่างถิ่นเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเพราะเขามีการจัดทีมเรือกู้ภัยของเขาเองไปรับประชาชนออกจากพื้นที่ในบริเวณเขตแปดโดยเรียกค่าจ้างนะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทต่อรายถึง ห้าหมื่น บาทต่อรายครับ
โอ้
นั่นคือเรื่องที่ทำให้มีการ ยิงเรือเจ็ตสกีและก็เรือกู้ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นจนมีการถอนตัวออกไปเมื่อสองวันก่อนครับนี่คือที่มาที่ไปของเขตแปดครับน้องเก่ง
อืม เออแต่ว่ามันก็น่ากลัวนะพี่ชยงอันนี้ไอ้เขตแปดเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ล่าสุดมีการเด้งผู้กำกับหาดใหญ่ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผู้กำกับหาดใหญ่อะครับ มีสำหรับรายละเอียดของการเด้งพันตำรวจโทธรรมรัตน์เพชรหนองชุมนะครับก็มาจากหนึ่งครับ ผู้บังคับบัญชามองว่าไม่มีแผนในการปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมไม่ได้ทำแผนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันแรกของวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ที่ผ่านมาซึ่งมี ปัญหาเรื่องน้ำจะท่วมหาดใหญ่แล้วแต่ปรากฏว่าสภ.หาดใหญ่ครับไม่มีแผนในการรับมือไม่มีการช่วยเหลือประชาชนในการอพยพไม่มีการจัดการจราจรนะครับก็เลย ทำให้ถูกมองว่านะครับมีการบกพร่องต่อหน้าที่รวมทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตแปดนะครับที่ขาใหญ่นะครับออกมาไล่ยิงเรือเจ็ตสกีต่างถิ่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับที่ทำให้มีการตัดสินใจย้ายพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมให้ไปปฏิบัติการไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดสงขลาครับส่วนนายเอกยังอภัยนายอำเภอหาดใหญ่ครับถูกกล่าวหาจากผู้บังคับบัญชาว่าตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบสอง นะครับซึ่งมีเหตุน้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่ไม่สามารถติดต่อประสานงานกับนายอำเภอหาดใหญ่ได้นายอำเภอหาดใหญ่ไม่ได้ไปต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่นายกรัฐมนตรีที่ลงมาในพื้นที่และไม่ได้ไปเข้าร่วมประชุมของศูนย์ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลืออุทกภัยครั้งนี้ครับ <coughs> ซึ่งโดยข้อเท็จจริงนายอำเภอเอกอยู่ในพื้นที่นะครับเพียงแต่ออกไปช่วยชาวบ้านนำอาหารการกินไปแจกคนนั้นคนนี้แจกผู้ประสบภัยนะครับและสัญญาณโทรศัพท์เองก็ถูกตัดหมดนะครับอำเภอไม่มีเรือครับมีแต่กำลังที่เป็นอาสาสมัครที่ใช้ในการที่จะนำข้าวปลาอาหารไปแจกชาวบ้านในระยะที่ใกล้ๆน้ำไม่ลึกเท่านั้นครับเพราะไม่มียานพาหนะใดๆในการที่จะลงไป
อืม
ช่วยกู้ภัยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ทุกส่วนน้องเก่งน้องสตางค์
ค่ะ
โดยความเป็นธรรมแล้วเขาคือผู้ประสบภัยทุกคนครับทุกคนมีครอบครัวมีลูกมีเมียที่จะต้องดูแลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในยามที่ภัยธรรมชาติมันวิกฤตนะครับเขาอาจจะต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกดูแลเมียของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเจ้าหน้าที่รัฐทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมครับ
เออ ครับ
ต้องยอมรับว่าเขาเองคือผู้ประสบภัยครับน้องเก่งน้องสตางค์
ครับ
ค่ะ พี่ชยงคะนอกจากมีการเด้งผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ แล้วก็มีคำสั่งให้นายอำเภอออกจากราชการไว้ก่อน ตอนนี้คนหาดใหญ่เขาก็ตามหาคนหายหนึ่งคนค่ะ ก็คือนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ พี่ชยงสรุปเขาหายไปไหนคะ
คือหนึ่งครับนะหลังจากที่นายณรงค์พร ณ พัทลุงนะครับก่อนที่จะมีเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ครับในคืนวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด ผมจำไม่ได้ครับ มีการ ออกมานะครับไลฟ์สดนะครับรวมทั้งหมดห้าคลิปให้กับคนหาดใหญ่มั่นใจครับว่าน้ำจะไม่ท่วมหาดใหญ่ในตอนหนึ่งทุ่มตอนที่น้ำจากเขาคอหงและน้ำจากอำเภอนาหม่อมทะลักเข้ามายัง ทิศตะวันออกของเมืองหาดใหญ่ครับ นายณรงค์พรณพัทลุงก็ยังไลฟ์บอกคนหาดใหญ่ว่าเอาอยู่นะครับ
ค่ะ
น้ำเนี่ยแค่ผ่านไปจะไม่ท่วมต้องปล่อยให้น้ำไหลจากนาหม่อมนะครับเพราะกลัวว่าแก้มลิงจะพังนะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากไลฟ์สดคลิปนั้นแล้วอีกสามชั่วโมงครับน้ำทะลักเข้าท่วมเมืองชั้นในของหาดใหญ่ครับ ตั้งแต่หอนาฬิกาจนถึง นิพัฒน์อุทิศหนึ่ง สอง สามตลาดกิมหยงน้ำท่วมหมดเลยครับนะ
ค่ะ
นายณรงค์พรนะครับก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่จนถึงวันที่ไปผัดข้าวโชว์กับนายอนุทินชาญวีรกุลและหลังจากไปผัดข้าวโชว์แล้วก็มีปากเสียงกับนายกรัฐมนตรีครับนายกเทศบาลนครหาดใหญ่มีปากเสียงกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องของ
อืม เออยังไงครับ
นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับมีปากเสียงกันเกือบจะวางมวยนะครับเพราะมีความขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกันและหลังจากวันนั้นครับนายณรงค์พรก็หายไปเลยแต่วัน
ฮะพี่ชยง
ค่ะ
นี้ครับนายณรงค์พรปรากฏตัวขึ้นที่ศูนย์อำนวยการแล้วนะครับพร้อมทั้งให้สัมภาษณ์นะครับว่าตนเองเพิ่งมารับตำแหน่งได้สี่เดือนเทศบาลนครหาดใหญ่มีเรือสี่ลำมีรถเก่าๆอยู่ไม่กี่คันสุดความสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้นะครับและก็บอกว่าได้ขึ้นธงแดงเตือนให้ประชาชนได้รับทราบถึงอันตรายแล้วแต่ไม่ทราบว่ามีมือที่ไหนนะครับไปเอาธงแดงออกนะครับนี่คือการให้สัมภาษณ์ของนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือปลัดแป้นที่คนหาดใหญ่กำลังไล่ตามตัวอยู่หลายวันแล้วครับนะครับ
พี่ชยง
นอกจากนั้นครับ ครับ
พี่ยงขอขยายความก่อนจะไปไกลครับที่บอกว่านายก
ครับ
ของหาดใหญ่เนี่ยไป ไป ไปเกือบจะวางมวยกับนายกอนุทินเนี่ยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
วางมวย
วันนั้นเนี่ยครับนายอนุทินก็มาเรียกประชุมนะครับในการที่จะวางแผนแก้ปัญหา การรับมือกับน้ำท่วมและการช่วยเหลือประชาชนนะครับและก็มีความคิดเห็นที่ต่างกับนายณรงค์พรณพัทลุงในแผนของการช่วยเหลือประชาชนครับก็มีการเถียงกันหน้าดำหน้าแดงเกือบจะมีการวางมวยอะครับ
อุ้ยแสดงว่าเขาก็ไม่กลัวนายกอนุทินเลยนะ
นะครับ เขาไม่กลัวครับนายกแป้นเขาเป็นคนนิสัยอย่างนั้นนะครับเขาไม่ไม่ได้สนใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นนะครับ
โอ้
และหลังจากวันนั้นครับเขาก็หายไปนะครับจนคนหาดใหญ่ไล่ตามหาเขาในโพสต์ในเฟซต่างๆมาหลายวันแล้ววันนี้ก็ปรากฏตัวแต่นั่นแหละครับเท่าที่ผมเห็นมาครับเท่าที่รู้มาวันนี้ครับเริ่มมีกลุ่มพลังมวลชนนะครับที่เริ่มรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้นายณรงค์พรรับผิดชอบกับการเสียชีวิตของคนหลายร้อยศพที่เกิดขึ้นนะครับ นะซึ่งตรงนี้ครับก็กลายเป็นเรื่องของการเมืองที่จะต้องอมีการยืดเยื้ออีกแล้วนะครับในเรื่องของอผู้บริหารท้องถิ่นหาดใหญ่ครับ
อืม นายกแป้นจะอยู่ไหวไหมเนี่ยพี่ชยง
ก็ผมคิดว่าโดยปันโดยหน้าที่แล้วถ้าเขาไม่ลาออกเขาก็ต้องอยู่ไหวอะครับนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่เขาไม่ได้ทำนะครับก็ไม่ใช่ความผิดของเขาคนเดียวนะครับเรื่องการที่ปล่อยให้ น้ำท่วมเมืองหาดใหญ่นะครับมันเกิดความผิดพลาดตั้งแต่ระดับท้องถิ่นระดับจังหวัดและระดับกองทัพภาคนะครับโดยปกติน้องเก่งน้องสตางค์ครับเราจะรู้ว่าในห่วงของเดือนนี้ครับมันจะเป็นห่วงของน้ำท่วมนะครับอันแรกก็คือเทศบาลจะต้องตั้งศูนย์อำนวยการอุทกภัยขึ้นมาที่เทศบาลจะต้องเตรียมสถานที่อพยพนะครับให้พร้อมส่วนฝนจะตกน้ำจะมาหรือไม่เขาไม่ได้สนใจแต่เขาต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับและสองครับโดยปกติแล้วนะครับกองทัพภาคที่สี่ครับจะมาเปิดศูนย์อำนวยการ รับมืออุทกภัยที่มณฑลฐานบกที่สี่สิบสองหรือค่ายเสนานรงค์ที่ คอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งใกล้ๆกับตัวเมืองหาดใหญ่นะครับจะมีรถราม้าช้างและกำลังพลทั้งหมดมาสแตนบายอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะช่วยเหลือถ้าเกิดอุทกภัยขึ้นแต่ปีนี้ครับแม่ทัพคนใหม่พลโทนรทิพย์โพยนอกซึ่งท่านย้ายมาใหม่ท่านอาจจะไม่เข้าใจก็เลยไม่ได้เปิดศูนย์นะครับบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าศูนย์ รับมืออุทกภัยของกองทัพบกครับและสุดท้ายครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในฐานะของประธานในการที่จะแก้ปัญหาของอุทกภัยในจังหวัดสงขลาครับก็ไม่ได้มี ลักษณะของการทำหน้าที่อย่างเต็มที่เนื่องจากท่านเพิ่งย้ายมาได้แค่หนึ่งสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ยังไม่สามารถที่จะรู้สี่รู้แปดหรือรู้เรื่องอะไรของจังหวัดสงขลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าถามว่าบกพร่องก็ต้องบกพร่องทุกหน่วยงานนะครับเพราะไม่มีบูรณาการกันมาตั้งแต่เบื้องต้นรวมทั้งรัฐบาลเองก็ต้องรับผิดชอบครับนายกรัฐมนตรีอนุทินนะครับลงมาสองครั้งติดติดกันแต่ลงมาในลักษณะที่ไม่ได้มีแผนคาดคิดว่ามันจะวิกฤตขนาดนี้น้ำที่จะท่วมหาดใหญ่คงจะเข้าใจว่าเหมือนกับน้ำท่วมที่อื่นๆมีการเตรียมแจกแจกข้าวปลาอาหารมีการเตรียมนั่นเตรียมนี่แต่ไม่มีแผนในการรองรับที่สำคัญที่สุดครับไม่มีผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับจนทุกอย่างวิกฤตแล้วนะครับจึงมีคำสั่งนะครับให้ผบสสนะครับเข้ามาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์แต่ปรากฏว่านอกจากมีผบสสแล้วกลับมีรองนายกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับหรือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาเป็นผู้บัญชาเหตุการณ์เฉพาะตัวจังหวัดสงขลาอีกคนหนึ่งนอกจากนั้นยังมีปลัดกระทรวงมหาดไทยมากำกับดูแลส่วนราชการอีกเรื่องหนึ่งครับอีกอีกคนหนึ่งกลายเป็นวันนี้น้องเก่งน้องสตางค์เรามีผู้บัญชาการเหตุการณ์สามคนซึ่งมันลำบากมากครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะวิกฤตทุกวิกฤตน้องเก่งไม่ว่าจะเป็นวิกฤตของภัยธรรมชาติหรือวิกฤตของความมั่นคงทางทหารครับ single command นะครับจะมีผู้บัญชาการเหตุการณ์เพียงคนเดียวเท่านั้นครับอย่างวันนี้ครับเมื่อร้อยเอกธรรมนัสมาตั้งศูนย์อยู่ที่โลตัสหาดใหญ่ครับถามว่าข้าราชการในกระทรวง
อืม
ที่ร้อยเอกธรรมนัสกำกับดูแลคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชลประทานทั้งหมดจะไปฟังใครครับระหว่างผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่เป็นผบสสกับรองนายก และเป็นรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวง เกษตรและสหกรณ์
เกษตร ค่ะ
นอกจากนั้นครับถามว่าเมื่อปลัดกระทรวงครับมานั่งอยู่ด้วยครับ ข้าราชการของกรมการปกครองผู้ว่านายอำเภอจะฟังใครครับระหว่างปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นนายโดยตรงกับผบส
อ้าว อ่ะสัญญาณพี่ชยง
ค่ะ
มีปัญหาเดี๋ยวลองดูก่อน
ที่เข้ามาแก้ปัญหาไม่ถูกจุดครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
เออมันก็เหมือนจะมั่วๆนะ
ก็แตกไปหลายก๊กนะคะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ค่ะ พี่ชยงเห็นว่าน้ำเริ่มลดระดับแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะสู่ขั้นตอนของการฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับมาเป็นปกติ เห็นว่าล่าสุดรัฐบาลมีการขอรับบริจาคไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ พี่ชยงคะในพื้นที่ตอนนี้ขาดแคลนหนักเลยใช่ไหมคะ
ในพื้นที่ตอนนี้ครับร้านค้าทุกอย่างยกเว้นศูนย์การค้าที่ไม่ถูกน้ำท่วมครับร้านค้าทุกแห่งทุกอะไรเนี่ยครับกลายเป็นผู้ประสบภัยพิบัติหมดสินค้าที่อยู่ในร้านนะครับเป็นสินค้าที่ได้รับความเสียหายทั้งสิ้นวันนี้ครับแม้ว่าในพื้นที่ด้านในซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของ มหานครหาดใหญ่น้ำลดแล้วแต่ชีวิตของชาวบ้านยังเหมือนกับตกนรกบนดินครับ
อืม
เพราะเข้าไปในบ้านไม่ได้นะครับในบ้านเต็มไปด้วยสิ่งปลักหักพังดินโคลนน้ำประปายังไม่ไหลไฟฟ้ายังไม่จ่ายสัญญาณโทรศัพท์ยังไม่มีน้องเก่งน้องสตางค์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นน้ำลดแล้วก็มีแต่กลิ่นเหม็นของขยะมีแต่รถรามีแต่รถยนต์ที่จอดเสียอยู่เป็นพันพันคันรถจักรยานยนต์อีกนับเป็นหมื่นคันนะครับในถนนทุกสายที่จมน้ำและ ยังไม่สามารถเอาออกจากพื้นที่ได้ร้อยเอกธรรมนัสมีคำสั่งตั้งแต่เมื่อวานว่าให้เจ้าของรถทุกคันนะครับมานำรถออกไปแต่
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าชาวหาดใหญ่ออกมาต่อต้านครับบอกว่าเป็นคำสั่งที่ปัญญาอ่อนนะครับ
ยังไงครับ
เนื่องจากรถทุกคันนะครับมันเสียหมดแล้วจากการจมน้ำเขาจะเอารถออกจากพื้นที่ได้อย่างไรการจราจรยังติดขัดครับผมออกไปในเมืองเมื่อกี้ครับหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตรของเส้นทางผมใช้เวลาสองกี่สองชั่วโมงครับถึงจะออกไปได้
อืมค่ะ
นะครับตอนนี้ครับไม่มีใครที่เป็นเจ้าของรถสามารถเอารถของตัวเองออกจากพื้นที่ได้เพราะรถเหล่านี้น้องเก่งน้องสตางค์มันจะต้องไปจ้างรถยกนะครับหรือรถสไลด์ครับมาลากออกไปและถามว่ารถยกรถสไลด์จะไปหาที่ไหนในเมื่ออู่รถทั้งหมดในหาดใหญ่ก็คือผู้ประสบภัยนะครับและก็ถ้ายกไปแล้วยกไปไว้ที่ไหนครับในเมื่ออู่ทั้งหมดก็ไม่สามารถที่จะเอารถนี้ไปซ่อมแซมได้นะครับเจ้าของรถเองก็ยังไม่รู้ครับตอนนี้ยังหารถของตัวเองอยู่และก็เจ้าของรถเองก็ไม่รู้ว่าอพยพไปอยู่ตรงไหนหลังจากที่เกิดน้ำท่วมเพราะนั้นนะครับคำสั่งเกมบังคับให้เจ้าของรถรีบเอารถออกไปเพื่อที่จะไม่ให้กีดขวางการช่วยเหลือประชาชนคนหาดใหญ่บอกว่าเป็นคำสั่งปัญญาอ่อนครับน้องเก่งน้องสตางค์
อืม อืม พี่ชยงประเด็นสุดท้ายเหมือนว่าน้ำมันมันจะขาดแคลนแล้วก็มันจะส่งผลไปถึงกลุ่มจังหวัดภาคใต้ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับอำเภอสุไหงโกลกอำเภอจังหวัดสุไหงอำเภอสุไหงโกลกนะครับหลายหลายอำเภอของจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็หลายอำเภอของ ปัตตานีของยะลานะครับได้รับผลกระทบเรื่องของไม่มีน้ำมันใช้แล้วครับปั๊มต่างๆต่างขึ้นป้ายว่าน้ำมันหมดเหตุก็คือเขาไม่สามารถที่จะขับรถเข้ามายังคลังของอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นที่ตั้งคลังน้ำมันทั้งหมดได้นะครับ
อืม
ก็เลยทำให้เกิดปัญหาของน้ำมันขาดแคลนเกิดขึ้นในอำเภอรอบนอกส่วนในจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่ครับเขาแก้ปัญหาด้วยการให้รถบรรทุกน้ำมันนะครับไปรับน้ำมันจากคลังน้ำมันของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแทนจังหวัดสงขลาครับตรงนั้นเขาแก้ปัญหาได้แต่สามจังหวัดครับเป็นพื้นที่ที่แก้ปัญหาไม่ได้เพราะเขาจะต้องมารับน้ำมันในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเท่านั้นครับอีกอย่างน้องเก่งน้องสตางค์ต้องบอกให้รู้ว่าครับวันนี้ครับคนหาดใหญ่ครับกำลังทำให้ทัวร์ลงกับกสทช.และ
ค่ะ
อืม
ผู้เป็นเจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทั้งสามเครือข่ายนะครับเพราะจนถึงบัดนี้แล้วครับกสทช.และก็เครือข่ายนะครับของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือยังไม่สามารถที่จะให้มีสัญญาณให้กับผู้ที่ใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารกันได้ครับตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่ทัวร์ลงอย่างหนักครับสำหรับการแก้ปัญหาในจังในในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ครับซึ่งเป็นโซนที่เสียหายที่สุดจากการที่เกิดอุทกภัยครั้งนี้ครับน้องเก่งน้องสตังค์ครับ
ครับ นี่ถึงขนาดพี่ชยงอยู่ในพื้นที่จริงๆจริงๆก็ต้องอธิบายท่านผู้ชมก่อนว่าพี่ชยงก็ต้องมาหาสัญญาณมือถือในการโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมต้องมาหาสัญญาณโทรศัพท์ครับสองวันก่อนเนี่ยครับผมต้องออกไปที่สนามบินหาดใหญ่ครับเพื่อที่จะไปใช้สัญญาณตรงนั้นซึ่งเขามีอินเทอร์เน็ตใช้มีสัญญาณโทรศัพท์ใช้แต่ตอนนี้ครับในพื้นที่หาดใหญ่เองในการติดต่อโทรศัพท์สื่อสารครับไม่ได้เรื่องครับกับตะกุกตะกักครับเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหายครับซึ่งเรื่องอย่างนี้ครับจริงๆแล้วประเทศไทยเคยมีภัยพิบัตินะครับทางภาคเหนือทางภาคอื่นๆให้เห็นเป็นบทเรียนนะครับแต่กสทช.และองค์และก็เครือข่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือครับไม่เคยมีแผนสำรองอะไรเลยในการ
อืม
ที่เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะครับตอนนี้ครับชาวบ้านถามว่าเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะมาเมื่อไหร่น้ำประปาจะมาถ้าไม่มีน้ำประปาครับเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปเก็บกวาดเช็ดถูล้างสำนักงานล้างบ้านเรือนที่เขาถูกดินโคลนถูกน้ำถล่มได้ครับตรงนี้ครับจะทำยังไงการประปาบอกว่านะครับเขาก็ถูกน้ำท่วมนะครับสำนักงานประปาถูกน้ำท่วมและเครื่องมือเครื่องใช้เขาครับอุปกรณ์ต่างๆได้รับความเสียหายเขาต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมน้องเก่งน้องสตางค์ครับอีกจุดหนึ่งครับวันนี้ครับต้องให้การช่วยเหลือโดยด่วนครับนั่นคือโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นโรงพยาบาลศูนย์นะครับถึงแม้ว่าจะมีโอกาสอพยพผู้ป่วยวิกฤตออกไปแล้วก็จริงแต่ยังมีผู้ป่วยอีกจำนวนหนึ่งครับที่ยังอยู่ในพื้นที่พยาบาลหกร้อยคนผู้ป่วยแปดร้อยคนนะครับเขา
ค่ะ
จะต้องมีข้าวมีน้ำกินนะครับเขารอสัญญาณไฟฟ้าเขารอประปานะครับวันนี้นะครับที่น่าอนาถที่สุดครับพยาบาลและแพทย์ครับต้องจุดเทียนนะครับในการทำแผลในการรักษาในการฉีดยาคนไข้ครับจุดเทียนนะครับจุดเทียนนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
เห็นแล้วนะครับอนาถสังเวชครับนี่คือความไม่พร้อมของรัฐบาลนะครับเพราะนั้นนะครับการเดินทางของมานายอนุทินชาญวีรกุลครับลงมาในพื้นที่แล้วสามครั้งเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งก็จะลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครับกลายเป็นแต้มลบมากกว่าแต้มบวกไปแล้วในความรู้สึกของประชาชนใน พื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
อืมเพราะว่าวันก่อนนายกลงไปเห็นชาวบ้านหลายคนก็ระเบิดอารมณ์ใส่นายกเลยนะพี่ชยงเขาก็คงจะเครียดเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทุกคนเครียดหมดครับนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันเหมือนกับเราลอยแพเขานะครับเขาเห็นเรือเห็นรถเห็นอะไรเข้าไปแต่เขาโบกมือแล้วเขาบอกว่าไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะคนที่ควรเป็นพระเอกแต่วันนี้กลายเป็นผู้ร้ายในสายตาของประชาชนคือนะครับศูนย์อำนวยการนะครับสารศูนย์บรรเทาทุกข์สาธารณภัยครับที่เราเรียกว่าปภนะครับกลายเป็นหน่วยงานที่ไร้ประสิทธิภาพที่สุดนะครับทั้งที่เขามีพรบนะครับเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเขามีงบประมาณที่มากที่สุดในการที่จะแก้ปัญหาอุทกภัยครับ
อืม